ชีวิตพลิกเข้าวงการ เอ๋ มิราร้องไห้หนักสะเทือนใจบท จ่อเมียหลวง 100 ล้าน พีคสุดๆ เมียหลวงสุดช้ำ จ่อเมียหลวง 100 ล้าน ชีวิตพลิกมาก เข้าวงการ รอฟังผลงานเพลงฟ้ามีตาใน 7 วัน หลังเอ๋ มิรา ได้งานแรกเล่น MV ตีบทแตก ร้องไห้หนักเนื้อหาตรงกับชีวิตจริง ขึ้นแท่นนักร้องและนางเอกน้องใหม่ รวดเร็วทันใจแฟนๆไปอีก ประจักษ์ชัยไหทองคำ นายห้างไหทองคำเรคคอร์ด หลังจากเปิดตัวเอ๋ มิรา อดีตภรรยาของครูไพบูลย์ ร่วมแสดงมิวสิกวิดีโอของนิวเตย นายห้างประจักษ์ชัยไลฟ์สดบรรยากาศถ่ายทำ MV พร้อมทั้งบอกด้วยว่า นอกจากเข้ากับกระแสตอนนี้แล้ว แฟนเพลงช่วยกันเชียร์บอกว่า 100 ล้านวิวอย่างแน่นอนนายห้างประจักษ์ชัยยังโพสต์ภาพกับปรากฏการณ์ร้อนแรงจากรายการโหนกระแส เอ๋ มิรานำแสดง วันนี้ขอบคุณป่าเทพเลิงนกทา ขอบคุณเสี่ยเบิร์ดพนาผู้ประสานงาน ร่วมลงทุนสร้างต่อยอดให้น้องเอ๋ มิรา ก้าวสู่วงการแสดงและนักร้องเร็วๆนี้ พร้อมทั้งยังเผยภาพจาก MV แคสตัวแสดงออกมาเป๊ะเวอร์ โดยในห้างชื่นชมฝีมือการแสดงของเอด้วยว่าเล่นเก่ง มืออาชีพมาก ร้องไห้จริงทำอารมณ์ได้ไวมาก ถามว่าทำไมบิวได้ขนาดนี้ ผู้กำกับบทเอารูปลูกชายให้ดู คิดถึงลูกมาก ร้องไห้หนักมาก พรุ่งนี้ลงจอเต็มเพลงครับ โดยนายห้างไหทองคำยังได้เผยซีนอารมณ์ ถ่ายทอดจากชีวิตจริงของเอ๋ มิรา รับบทบาทใน MV ร้องไห้หนัก พร้อมทั้งบอกด้วยว่า เอ๋ มิราร้องไห้หนักมาก เลื่อนดูรูปลูกชายบ่อน้ำตาก็ไหลมาเป็นสาย บทสะเทือนใจจาก MV นายห้างนักปั้นศิลปินไลฟ์สด มารับว่าที่ซุปตาเอ๋ มิรา เตรียมพาไปเข้าห้องอัดด้วย เตรียมเป็นนักร้องคนใหม่ ส่วนผลงาน MV ร้องไห้หนักเจ้าตัวบอกว่านึกถึงหน้าลูก เตรียมเพลงฟ้ามีตาให้เอ๋ มิรา เข้ากับเรื่องราวชีวิตของเอ๋ มิรา ไม่เกิน 7 วันปล่อยเพลงนี้ออกมาอย่างแน่นอน พร้อมเตรียมไปถ่าย MV อาทิตย์หน้าที่อุดรด้วย โดยมีแฟนเพลงคอมเมนต์เชียร์กันรัวๆ เตรียมเป็นเมียหลวง 100 ล้านวิวแน่นอน ส่วนฟ้ามีตาเชียร์ให้เพลงถึง 300 ล้านวิวกันเลยทีเดียว นักปั้นศิลปินประจักษ์ชัยยังโพสต์การร่วมงานกับเอ๋ มิรา พร้อมบอกด้วยว่าหลังจาก MV นี้เสร็จแล้ว วันนี้รับน้องเอ๋เข้าห้องอัด ใส่เสียงเพลงแรกในชีวิต ฟ้ามีตา 7 วันลงจอช่องเอ๋ มิราชาแนล ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด